สวัสดีค่ะ คลิปนี้ครูดามาชวนทำมันทิพย์ไว้ทานกันนะคะ หรือว่าใครจะนำไปทำขายก็ได้เลยค่ะ สูตรนี้ทำออกมาแล้วได้เนื้อมันทิพย์ที่นุ่มฟูแบบกรอบนอกนุ่มใน แล้วหวานมันกำลังดีอร่อยมากๆ นี่ค่ะ เนื้อนุ่มฟูแบบนี้เลย กรอบนอกนุ่มใน น่าซื้อน่าหา น่ารับประทานมากๆ มาลงมือทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนำมันสำปะหลังไปปอกเอาเปลือกออกให้หมดให้เกลี้ยงก่อนเลยค่ะครูดาเลือกใช้มันสำปะหลังพัน5นาทีค่ะ สาเหตุที่เลือกใช้พันธุ์นี้เพราะมีเสี้ยนน้อย แล้วเนื้อไม่แข็งด้วย ทำมันทิพย์ออกมาเนื้อมันทิพย์ของเราจะนุ่มฟูอร่อยมากๆเลยค่ะ แต่ถ้าใครไม่มีพันธุ์นี้อาจใช้พันธุ์อื่นมาแทนก็ได้ค่ะ วิธีเลือกมันก็คือไม่เลือกมันที่แก่มากเกินไป เพราะจะทำให้เนื้อของมันแข็ง แล้วก็มีเสี้ยนเยอะ ซึ่งทำมันทิพย์ออกมาแล้วจะไม่อร่อยนะคะและไม่ควรเลือกมันที่อ่อนมากเกินไป เพราะว่าน้ำในเนื้อมันจะเยอะ ทำมันทิพย์ออกมาแล้ว เนื้อจะไม่นุ่มฟู ไม่นุ่มหนึบค่ะ คือจะออกไปทางเละๆแฉะๆ ไม่อร่อยค่ะ ในขั้นตอนการปอกมันให้เราสังเกตดูด้วยนะคะ ถ้ามีเนื้อมันเสียให้ตัดออกทิ้งให้หมดให้เกลี้ยง อย่านำไปทำขนมนะคะ เพราะอาจจะทำให้ขนมของเราออกมารสขม รสเปรี้ยว ไม่สามารถทานได้ค่ะ ปอกไปเรื่อยๆจนเสร็จเลยนะคะ พอปอกมันสำปะหลังเสร็จเรียบร้อย ครูดานำมาผ่าแบบนี้นะคะ จากนั้นใช้มีดตัดคว้านเอาในส่วนของแก่นออกทิ้งให้หมดให้เกลี้ยง หรือว่าบริเวณนี้ที่บ้านครูดาสุราษฎร์ธานีเรียกว่าไส้ของมันนะคะ เสร็จเรียบร้อย ก็ทำต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้ให้ดูด้วยนะคะ ถ้ามีเนื้อมันสำปะหลังตรงไหนเสีย ก็ให้ตัดออกทิ้งให้หมด ตามที่ครูดาเคยบอกนะคะ ให้เราพยายามคว้านเอาไส้ของมันออกทิ้งให้หมดให้เกลี้ยง เพื่อตอนนำไปทำมันทิพย์ขนมของเราออกมาจะได้ไม่มีรสขมแล้วก็ไม่แข็งด้วยนะคะ สูตรนี้ครูดาใช้มันสำปะหลังน้ำหนักชั่งหลังจากที่ปอกเปลือกคว้านไส้ทิ้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว 1 กิโลครึ่งหรือว่า 1,500 กรัมค่ะ ตอนนี้ปอกมันสำปะหลังเสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นครูดานำมาล้างเอายางมันสำปะหลัง และสิ่งเจือปนต่างๆที่ติดเนื้อมันออกทิ้งให้หมดให้เกลี้ยง ในขั้นตอนนี้ให้เราล้างจนสะอาดเลยนะคะ เพราะว่าเนื้อมันทิพย์ของเราออกมาจะได้สีขาวสวยงามน่ารับประทานนะคะ ครูดาล้างทั้งหมด 3 ครั้ง ล้างขยำขยำแบบนี้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยก็เทน้ำออกทิ้ง จากนั้นมาดูส่วนผสมทั้งหมดกันเลยค่ะ ตามที่ครูดาบอกไว้นะคะ สูตรนี้ครูดาใช้มันสำปะหลัง น้ำหนักชั่งหลังจากที่ปอกเปลือก และคว้านเอาไส้มันออกทิ้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว 1 กิโลครึ่งหรือว่า 1,500 กรัม กะทิ 100 มิลลิลิตร ครูดาใช้กะทิกล่อง ถ้าใครใช้กะทิสดแนะนำให้ใช้เฉพาะหัวกะทินะคะ ข้าวโพด1ฝัก หรือใครชอบมากชอบน้อย ก็ใส่ได้ตามชอบเลยค่ะ น้ำตาลทราย 150 กรัม ในส่วนของน้ำตาล ใครชอบหวานมากหวานน้อย เพิ่มลดได้ตามชอบนะคะ มะพร้าวทึนทึก 150 กรัม เกลือ 1 ช้อนชาตักหลวมๆนะคะ ไม่ต้องตักให้พูน เพราะอาจจะทำให้ขนมของเราออกมาเค็มได้นะคะ เตรียมส่วนผสมครบแล้วมาลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกครูดานำมันสำปะหลังและข้าวโพดไปนึ่งให้สุกก่อนนะคะ ครูดาใช้ผ้าขาวบางรองแล้วก็ห่อไว้แบบนี้ค่ะ ต้มน้ำให้เดือด นำมันสำปะหลังและข้าวโพดลงวาง ปิดฝานึ่งไว้ พอครบ 10 นาทีก็เปิดฝาแล้วนำข้าวโพดออกมาเลยค่ะ คือตอนนี้ข้าวโพดของเราสุกเรียบร้อยแล้ว ใช้เวลานึ่งข้าวโพดแค่ 10 นาทีเองนะคะ จากนั้นก็ปิดฝาแล้วนึ่งมันสำปะหลังต่อจนสุกเลย ระหว่างนี้ก็นำข้าวโพดที่นึ่งสุกเรียบร้อยแล้ว มาขวานเอาแก่นออกทิ้ง เอาเฉพาะเมล็ดของข้าวโพดแบบนี้นะคะ หรือว่าบางคนเรียกว่าหั่นนะ บ้านครูดาสุราษฎร์ก็เรียกว่าขวานค่ะ พอขวานข้าวโพดเสร็จเรียบร้อยก็วางพักไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้ใช้เวลานึ่งมันสำปะหลังผ่านไปครบ 30 นาทีแล้วเปิดฝาออกมาดูได้เลย ครูดาลองใช้ส้อมจิ้มดูนะคะว่ามันสำปะหลังของเราสุกหรือยัง นี่ค่ะจิ้มได้แบบนี้แสดงว่ามันสำปะหลังสุกเรียบร้อยแล้ว ตักขึ้นมาได้เลยค่ะ พอตักมันสำปะหลังขึ้นมาใส่ชามเสร็จเรียบร้อย ครูดาใช้หลังส้อมบดขยี้มันสำปะหลังแบบนี้นะคะ ในขั้นตอนนี้ให้เรารีบทำตอนที่มันสำปะหลังของเรายังร้อนนะคะ เพราะว่าถ้าเราบดตอนที่มันสำปะหลังเย็นแล้ว จะทำให้บดได้ยากค่ะ บดขยี้ไปเรื่อยๆ จนมันสำปะหลังคลายร้อนแล้วเริ่มแหลกประมาณนี้ ก็ใช้มือขยำต่อเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้ให้สังเกตดูนะคะ ถ้าเจอเสี้ยนของมันหรือว่าเจอในส่วนที่มีความแข็ง ก็ให้เอาออกให้หมดให้เกลี้ยง จากนั้นใส่น้ำตาลทราย เกลือและกะทิลงไป แล้วลงมือขยำให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันค่ะ ในส่วนของกะทิครูดาทยอยใส่สลับกับการนวดไปเรื่อยๆ จนกะทิหมดนะคะ นวดจนน้ำตาลทรายละลายหมด รวมทั้งกะทิและเกลือ และทุกอย่างเข้าผสมกับเนื้อมันสำปะหลัง
จากนั้นนำมะพร้าวมาใส่ลงไป ครูดาทยอยใส่สลับกับการนวดผสมไปแบบนี้
นวดขยำค่อนข้างแรงสักหน่อย เพื่อให้กะทิในมะพร้าวออกมาผสมกับเนื้อมันสำปะหลัง ขนมของเราจะได้ออกมาหวานมันกลมกล่อมหอมกะทิ
นวดขยำจนทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายนำข้าวโพดมาใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปตามชอบเลยนะคะ ชอบมากใส่มาก ชอบน้อยใส่น้อย ของครูดาใส่ประมาณนี้ก็พอค่ะ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้ข้าวโพดเข้าผสมกับส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ในขั้นตอนนี้ไม่ต้องใช้แรงนวดเยอะนะ แค่คลุกเคล้าเบาๆก็พอค่ะ ใช้ได้แล้วค่ะ เนื้อมันทิพย์ของเราก็จะมีความนุ่มฟูอย่างนี้เลย เสร็จเรียบร้อยวางพักไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง เพื่อให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากัน ขนมออกมาจะได้มีรสชาติกลมกล่อม ครูดาใช้แผ่นแรปปิดไว้แบบนี้นะคะ ใครไม่มีแผ่นแรปอาจใช้ฝาหม้อปิดแทนก็ได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยวางพักไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้ครบเวลาครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ นำแผ่นแรปออกเลย เสร็จเรียบร้อย นำขนมมาปั้นให้เป็นก้อนขนาดตามชอบเลยค่ะ
นี่ค่ะ ดึงเนื้อขนมออกมาประมาณนี้นะคะ ครูดาใช้วิธีกะเอาค่ะ ไม่ได้ชั่งนะคะ แต่ถ้าใครไม่มั่นใจอาจใช้วิธีชั่งน้ำหนักก็ได้เลยค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้ว1ก้อนค่ะ นำมาใส่กล่องไว้ก่อนนะ จากนั้นลงมือปั้นต่อไปจนเสร็จเลยค่ะ
ตอนนี้ครูดาปั้นมันทิพย์เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ สวยงามพร้อมนำไปปิ้งแล้วนะคะ วันนี้ครูดาใช้เตาไฟฟ้าปิ้งมันทิพย์นะ ถ้าใครมีเตาถ่านสามารถนำมาใช้ได้นะคะ การที่เราย่างด้วยเตาถ่านจะทำให้ขนมของเรามีกลิ่นหอมกว่าใช้เตาไฟฟ้าค่ะ วิธีย่างครูดานำขนมมาจัดวางบนตะแกรงของเตาไฟฟ้าแบบนี้ค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนในการย่างขนมนะคะ ย่างจนขนมเริ่มหอมก็จัดการพลิกกลับด้านอย่างนี้นะคะ ในขั้นตอนแรกช่วงนี้ขนมยังไม่ร้อนมากเกินไป ครูดาใช้มือใส่ถุงมือแล้วก็พลิกกลับแบบนี้ได้เลย
ช่วงนี้ขยันพลิกกลับด้านหน่อยนะคะ ขนมด้านนอกจะได้มีสีสวยงามและกรอบทั่วถึงกันค่ะ ตอนนี้ขนมมันทิพย์ของเราร้อนเพิ่มขึ้นแล้ว ครูดาก็ต้องเพิ่มความเร็วในการพลิกกลับด้านขนมเหมือนกันเลยค่ะ แต่ถ้าใครไม่ไหวก็อาจใช้ครีมคีบหรือว่าที่คีบขนมพลิกกลับแบบนี้นะคะ ตอนนี้ครูดาต้องอาศัยที่คีบแล้วค่ะ จากนั้นก็ลงมือย่างต่อไปเรื่อยๆ จนขนมของเรากรอบนอกนุ่มใน เป็นที่พอใจแล้วก็ใช้ได้ ตักขึ้นมาเก็บไว้ได้เลยค่ะ อันนี้ครูดาทยอยเก็บขนมชิ้นที่กรอบนอกนุ่มในใช้ได้แล้วนะคะ จากนั้นก็ลงมือย่างขนมส่วนที่เหลือต่อไปจนเสร็จ ตอนนี้ขนมมันทิพย์ของครูดาย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว กลิ่นหอม แล้วก็ขนมสีสวยน่าทานมากๆเลย รอให้คลายร้อนก่อน เดี๋ยวค่อยมาชิมกันนะ ตอนนี้ขนมคลายร้อนแล้ว มาชิมขนมกันเลยค่ะ เดี๋ยวครูดาบีออกมาให้ดูความนุ่มฟูของเนื้อขนมของเราค่ะ นี่ค่ะ ขนมเนื้อฟูๆขาวๆกลิ่นหอมน่าทานมากๆเลย ชิมเลยนะคะ ขนมกรอบนอกนุ่มใน ละมุนละลายในปากหวานมันกำลังดี ตอนทานโดนข้าวโพดและมะพร้าว กรุบกรุบกรอบกรอบรวมกันแล้วอร่อยฟินสุดๆไปเลยค่ะ ลองนำไปทำกันดูนะคะ สูตรนี้อร่อยแน่นอน ครูดาการันตีเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ที่ครูดาจะทำออกมาให้ได้ชมกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ